สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานสภาพอากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในบ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ การคาดหมายลักษณะอากาศ ในบ่ายวันนี้ก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมที่พัดปกคลุมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ด มื้อข้างหน้า ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมที่พัดปกคลุมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงที่สอง ช่วงวันที่สี่ถึงวันที่หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลมที่พัดปกคลุมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน